Hi hi สวัสดีค่ะเราจะมาแต่งหน้าลุคใสๆไปโรงเรียนกันนะคะทุกคน โอเค เริ่ม อย่างแรกที่เราจะลงนะคะก็คือ primer กับกันแดดค่ะ อย่างแรกที่เราจะลงก็คือเราจะลง primer ก่อนนะคะ นี่ก็จะโป๊ะโป๊ะไป โป๊ะให้หน้าฉ่ำทุกคน คือแบบ primer เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยเวลาแต่งหน้าทุกคน ก็จะพับพับที่หน้าแปะแปะแปะไปเรื่อยๆเนี่ยหน้ามันก็จะแบบสว่างขึ้นเลยทุกคน ตรงนี้ก็คือจะแบบ ปรับผิวแบบ tone up แบบ ทำให้หน้าสว่างขึ้น ก็คือชอบตัวนี้มากทุกคน แล้วแต่งเสร็จก็จะแปะพิกัดไว้ให้นะ ก็คือ โอ้โหตบที หน้าสะบัดมาก หน้าคอเท่ากันแล้วอะ ปะใช่ไหมอุ้ยแม่ลูกจะลงตัวนี้ นี่ลงไว้แล้วก็คือเป็นบัชของ เอ่อ โฟร์ยูทู ทุกคนเบอร์ศูนย์สี่เราชอบสีนี้มากแบบมันชมพูตุ่นๆแดงๆ ก็จะแบบกบใต้ตา ไม่ได้วิธีนี้มาจากพี่สาวจีนนะทุกคน นี่มันก็แบบ เฮ้ยมันกบดีทุกคนดูดิ เห็นปะ มันดื้อมากดูดิ แล้วก็นำไปทำตามกันได้นะทุกคน หรือว่าทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้ว อืม นี่ก็จะใช้พัฟเหมือนเดิม แต่เป็นพัฟเล็ก เนี่ยเห็นปะ มันกบดีมากทุกคนถ้าเทียบกับตอนแรกอะ หลังจากที่เราลงคอนซีลเลอร์เสร็จเราก็จะลงรองพื้น ก็จะใช้รองพื้นที่แบบสว่างกว่าหน้าเรานะทุกคน เดี๋ยวอย่าหาว่าเราแต่งหน้าลอยเลย มันเรียกว่าวิธีแต่งหน้าแบบพี่สาวจีน เราก็จะแต้มรองพื้นไม่เยอะนะทุกคน แต้มนิดหน่อย มั้ง หรืออาจจะไม่ หรือยังไง อาจจะใช้รองพื้นตัวนี้ กบสีปาก กบสีปากน่าเกลียดมาก โอ้โห เหมือนคนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จเราก็จะลงแป้งของตัวนี้แป้งฝุ่นของกระแตนะทุกคน แป้งเนื้อบางเบา ชอบตัวนี้มากใช้จะหมดแหละ เนี่ยเหลือแค่นี้เอง อันนี้ก็คือลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เหมือนคนป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลจริง แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะทุกคน มันเป็นแบบ บลัช แล้วก็ที่ทาแก้มอันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อฝุ่น แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบ เจลลี่เจลลี่ อืม ก็จะแกะตัวนี้ก่อน เราชอบตัวนี้มากทุกคน นี่ดูดิแบบ เราได้มาราคาแบบสองหนึ่งอะไรนะหนึ่งแถมหนึ่งใช่ มันแบบ เลิศนะ ดูดิ เนื้อแบบเป็นอย่างเงี้ย วาวาว แล้วดูสีก็คือหูบาร์บี้มาก คือจะ tap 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 ที่แก้ม นี่ ตรงแก้มมันจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ว่า ก็คือสีแบบถ้าอยากเห็นสีชัดก็คือตรงตรงนี้แล้วก็จะแบบแต้มไม่เยอะ นี่โบะโบะเข้าไป มันก็จะแบบสีแบบแก้มแบบสีเนื้อแก้มแบบเลือดฝาดเงี้ย สวยอะ ฉันชอบมาก แล้วกลิ่นน้องก็จะมีความแบบหอมแบบตุ่นๆแบบผลไม้ fruity ก็จะแต้มตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โบ๊ะมาก ฉันจะแกะตัวนี้ต่อค่ะ นี่ ว้าว ชอบมาก อันนี้ก็คือจะมีเดี๋ยวบอกเบอร์ตอนสุดท้าย แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้คือสีสวยมาก นี่ ว้าว นี่ก็คือสีแบบโอ้โห สวยมาก ชมพูสุดๆ ตอนนี้ก็คือแก้มแดงมากแบบ เหมือนคนแบบเมาแพ้กุ้ง เดี๋ยวใช้แป้งไปปกปิด เดี๋ยวมันก็ปกปิด เดี๋ยวปกปิดมันก็จะแบบอ่อนเอง เน้นแบบโบะโบะไว้ก่อน นี่ เน้นโปะไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเองถูกไหม มั้งหรือไม่แล้วเบอร์ที่ใช้ที่มีก็คือเป็นเบอร์ศูนย์หกกับเบอร์ศูนย์สอง ไอตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์สองก็จะเป็นเนื้อแป้งศูนย์หนึ่งถึงศูนย์ห้าก็จะเป็นเนื้อฝุ่นแบบเนื้อแป้งอย่างนี้ ส่วนศูนย์หกก็จะเป็นเนื้อเจลลี่แบบ เนื้อ blush สวยมาก เราก็จะมาดัดขนตากันเพื่อที่ติดขนตาอ้ออนะคะ ปัญหาโลกแตกก็คือเวลาหนีบตาแล้วแบบมันหนีบขนตาแล้วมันจะหนีบตาตัวเองเว้ย เจ็บมาก ก็ต้องระวังนะทุกคน น้ำตาก็จะใช้ตัวนี้ทาตาแบบของ เค ที่ ดอ ตัวนี้คือชอบมาก แบบ ตัววิงวิงก็คือตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อมูสมูสแบบสีสวย บาร์บี้ แล้วก็จะโทนชมพูนะวันนี้ก็ใช้มือไปก่อนแก้ขัด เนี่ย ก็คือสวยมาก แล้วตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อฝุ่นนะแป้ง ก็จะมี glitter ก็ทาตรงกลางอย่างนี้ ส่วนตัวสีขาวตัวนี้ ปุ๊บ นี่ ปึ๊บ มันดีมากแล้วแบบไฮไลท์จมูกเนี่ยอ่ะ มันได้มันดีมันเลิศมันเชิดตรงนี้ด้วยเออ โอ้โห ดูความว้าวแกใครสนใจก็คือที่ตะกร้าได้เลยอืมเลิศขนาดนี้หลังจากที่แต่งตาเสร็จเราก็จะมาไฮไลท์ดั้งกัน ปึ๊บเข้าไปปึ๊บนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อืม